สวัสดีครับผมจิกกี้ดูไปดูปูนาวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะวันนี้จะพาทุกท่านมาดูเกมลดราคาบน e-shop โซน US นะครับพูดลิ้นพันกันอีกแล้วนะฮะซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มีการประกาศเกม อินดี้ที่จะเข้ามาใหม่นะครับอ่ะนี่เขาจะมีบอกนะอ่ะเราลองไปดูว่ามีเกมอินดี้อะไรบ้างนะฮะรู้สึกว่าจะมีเกมที่น่าสนใจอยู่หลายเกมนะ Figment ภาคสองนะครับเกมนี้ ก็กำลังจะมาแล้วนะ Oi Oi World นะครับ Dungeon Machine ใช่ไหม Let's Play อีกเกม Timeline นี่เกมนี้จะบอกว่า เกมนี้เป็นเกมของคนไทยนะครับ Timeline นะฮะ มี demo ให้โดดลองเล่นดูนะครับใช้ความจุประมาณ สองจุดหนึ่ง กิกะไบต์นะฮะหรือไม่งั้นก็รอตอนลดราคาก็ได้เห็นเขาบอกว่าเกมดีนะเกมเนี้ย ฝีมือคนไทยเลยแล้วก็มีเพลงภาษาไทยเพราะมากนะครับเดี๋ยวถ้าใคร รอ มันลดราคาได้ก็ รอไปก่อนนะครับตอนนี้ก็จะ อยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ลองหาซื้อได้นะครับแต่เรามาดู ส่วนเกมลดราคากันบ้างนะครับ หลังจากที่เซลดา อ่า Splatoon นะครับ แล้วก็ Octopath Traveler พวก Monster Hunter นะครับ ลดราคาหมด ลงไปแล้วนะฮะมาดูกันว่าเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดเกมนี้เหลือเกมอะไรที่น่าเล่นบ้างนะครับ เลโก้นะครับอีกสี่วันนะครับ ทูตอัพ ผมก็ลดเล่นซื้อไปแล้วนะ มันเหลือ หนึ่งจุดเก้าเก้า อ่ะ ตัวเกมเต็ม Mortal Kombat สิบเอ็ด นะฮะเหลืออีกสี่วันนะครับ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะฮะ Metal Slug สี่ เหลืออีกหกวันนะฮะ สามจุดเก้าเก้า เกมนี้เป็นภาคของ Neo Geo นะครับ Overcooked ทู นะฮะเหลืออีกสิบเจ็ดชั่วโมงเท่านั้นนะครับ สิบสองจุด หนึ่งสอง US นะครับ อ่า The King of Fighter เก้าสิบเจ็ด นะครับ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Dying Light เหลืออีกสิบสามวันนะ สามสิบเจ็ดจุดสี่เก้า นะครับ Rayman เหลืออีกสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับ Romancing Saga ภาคสามนะเหลืออีกหนึ่งวัน Just Dance สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเหลือสิบเจ็ดวันและที่เข้ามาใหม่ก็ Sonic Mania นะฮะ ค่าย Sega ลดนะครับสิบวัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าย Sega ลดเยอะเลยนะฮะ Unravel ทู นะฮะ ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมนี้เล่นได้สองคนนะ ถ้าใครชื่นชอบก็ลองหามาเล่นดู แล้วก็ Jump Force ลดราคาอีกแล้ว สิบสองจุดสี่เก้า ใช่ไหม มันจะถูกถอดออกแล้วนะ ใครซื้อไม่ทันรอบที่แล้วนะ ซื้อไปเลย ผมรีวิวเกมนี้ไปแล้วในช่องผม ถ้าใครอยากดูว่ามันเป็นแบบไหนก็เข้าไปดูได้นะ ผมมีบน พี เอส สี่ กับ Nintendo Switch นะ ถ้าใครเคยเล่นบน พี เอส สี่ มาก็ มันจะเห็นความแตกต่างได้นะ แต่ถ้าใครอยากจะเก็บไว้พกพาบนเครื่องของเราเองนะฮะ รีบจัดซะนะครับ The Nightmare หรือ Little Nightmare ภาคหนึ่งใช่ไหมลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดจุดสี่เก้า นะครับ Civilization ทู เค ก็ลดราคานะ อืม Rune Factory โฟร์ นะครับ อีก ห้า วันนะครับ ลดราคาอยู่ Borderlands Legacy Collection นะครับ ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Welcome to Hanwell เหลืออีก หก วันนะครับ ทู เค ยี่สิบสอง ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Sonic Force ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ เกมนี้ SteamWorld Dig เกมนี้ผมเคยเล่นบน พี เอส Vita มันมาก แต่มันอาจจะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ก็จบแล้วนะฮะ ถูกนะครับ เกมนี้ถ้าใครลองเล่นดู หกสิบเจ็ด บาทนะครับ เป็นตีราคาเงินไทยนะฮะ เกมนี้ลองหามาเล่นดูนะครับ สนุกจริงๆ ผมเคยเล่นแล้ว ผมว่าจะไปซื้อเกมภาคสองนะ นี่ Jess Cave Adventure ลด หนึ่งจุดเก้าเก้า ยู เอส นะ ลดถูกที่สุดแล้วช่วงนี้นะฮะ ที่เคยลดมาก็ตอนนี้ลดถูกสุดแล้ว นี่ไทโกะเกมตีกลองนะฮะ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ายบันไดนะครับ Child of Light นะครับ เกม อาร์ พี จี Turn Based นะครับ ภาพสีน้ำมันเป็นเจ้าหญิงนะครับ จะมีลูกไฟเดินไปด้วยนะฮะ นี่ Fragment ภาคแรกนะฮะ ที่ภาคสองเข้ามาแล้ว ลองหามาเล่นดูนะฮะ บน Nintendo eShop ก็มีให้ท่านได้ลองเล่นนะฮะ ภาพสวยเหมือนกันนะ BioShock หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ BioShock ภาคแรกใช่ไหมอ๋อ อันนี้จะเป็นภาคมัดรวมสามภาคนะครับ The Hong Kong Massage สิบห้า วันนะครับ Lego ดี ซี นะครับ นี่ Steam Deck World ทู นี่ผมเล็งไว้อยู่นะ เกมนี้ภาคสองเขาบอกว่าเล่นได้ถึง แปด ชั่วโมง มีเครื่องมืออาวุธอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ ที่เยอะกว่าภาคแรกนะครับ เป็นตัวเอกจะเป็นผู้หญิงใช่ไหม มาตามหาพระเอกที่เป็นผู้ชายของภาคแรก แล้วก็ Steam World Heist นะครับ เกมนี้ผมก็เล่นบน พี เอส Vita เหมือนกัน บน พี เอส สี่ เหมือนกันนะครับ เกมนี้ Turn Based เป็นตำรวจอวกาศยิง สลัดอวกาศ โจรสลัดอวกาศนะครับ สนุกมาก สนุกจริงนะครับ เกมนี้สามารถอัปเกรดอาวุธนะครับ หมวกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอาวุธได้นะครับ ลองหามาเล่นดู Little Nightmare ทู นะครับลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบจุดศูนย์เก้า นะฮะ แล้วก็มีหลากหลายเกมเลยนะ ที่ลดราคานะครับ Jurassic World Evolution ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Naruto Shippuden Ninja Storm โฟร์ นะครับ ของค่ายบันไดนะฮะ Plants versus. Zombies ก็ลดราคา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Suit Up ตัวนี้จะได้ครบเลยนะ ดี แอล ซี เก้าจุดเจ็ดเก้า นะครับ คุ้มเลยนะฮะ The Escapist ทู Game of the Year Edition นะฮะ เกมนี้สนุกมากเลยนะครับ หกจุดเจ็ดสี่ ยู เอส นะครับ Sonic Hedgehog Sega แปด นะฮะ ก็ลด ห้าสิบห้าจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ Need for Speed นะครับ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเก้าวันนะ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ Ni no Kuni นะครับ ลด เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ นารูโตะมัดรวมภาคหนึ่ง สอง สาม นะครับ ลดเหลือ สิบห้าจุดเก้าเก้า ดราก้อนบอลคาคารอสนะครับ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าจุดเก้าเก้า นะครับ แต่เวอร์ชั่นบนนี้ไม่มีภาษาไทยนะ Starlink Battle for Last นะครับ อีก สิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ Digimon Cyber Sleuth สองภาคเลยนะครับ ผมเล่นบน พี เอส Vita ภาคแรกไปแล้วภาคสองยังไม่เคยได้เล่นเลย ก็สนุกอยู่นะ Yonder เกม Open World ปลูกผักนะครับ โอ้โห Dragon Ball Xenoverse ทู ก็ลดราคานะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า ดี แอล ซี จะลดราคาไหม ผมซื้อไปแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่ แต่เกมนี้ผมรีวิวไว้บนช่องของผมแล้วนะฮะ ก็จะมีนี่ ดี แอล ซี ลดราคาเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าตัวใหม่จะมาเป็นตัวนี้นะ จีเลน แล้วก็อะไรชื่ออะไรไปไปอะไรเนี่ย ผมก็จำชื่อไม่ได้ ไม่ใช่เถาไปไปนะครับ Dragon Ball FighterZ อืม เกมนี้โคตรมันเลย จะบอกซื้อไปเถอะครับ คุ้มแน่นอนความมัน เล่นกับเพื่อน เล่นกับพี่น้อง เกมนี้มันแน่นอนปล่อยท่าสูตรกัน ผมเล่นบ่อยนะฮะ รีวิวก็มีนะฮะ Sword Art Online ลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสี่เก้า โอ้โห เกมนี้ ถ้าใครจะอยากลองเล่น Sword Art Online เกมใช้เวลายาวมากนะครับ เอ็กคอม ก็ลดราคา เกมนี้ดีนะ ผมซื้อไปแล้ว ชอบมากเลย เอ็กคอม ทู นะครับ Sword Art Online Further Bullets นะครับ ลด แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ God Eater ทรี ลด แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน เก้าจุดห้าเก้า ยู เอส นะครับ Tales of Vesperia สิบสองจุดสี่เก้า นะครับ Steam World Quest เกมนี้ก็น่าสนใจนะ ใช้ไพ่เดินต่อสู้เป็นแบบ Turn Based นะฮะ Burnout Paradise ลด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมรถแข่งชนกัน ภาพสวยนะครับ Borderlands Handsome Collection ชินจังนะครับ ลดราคา สิบ วันนะครับ The Outer Worlds ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกเก้าวันนะครับ เกมบาสตัวเล็กๆนะฮะ สองคน ผมรีวิวไปแล้ว เกมนี้ก็สนุกดีนะ BioShock Infinite ภาคสามนะครับ ลดราคา ชินมิกามิเทนเซ ภาคสาม ลดสิบ ลดอีกสิบวันนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ก็ มีหลากหลายเกมนะ BioShock Remaster ภาคแรกก็ลดราคา Ni no Kuni สอง ก็ลดราคานะครับ โอ้ยเกมลดราคาเยอะเลยนะครับ ถ้าใคร ไม่ทัน จับจอง ตอนช่วง Game Award นะครับก็ มาจับจองตอนนี้แต่นี่ก็สนุกมากนะครับ One Piece Pirate Warrior สาม นะครับผมเล่นบน พี เอส Vita นะโอ้โห ใช้เวลา เกือบ สามสิบ ชั่วโมงกว่าจะจบจริงๆผมเล่น ไปเรื่อยเก็บจน เกือบร้อยชั่วโมงก็ได้ก็ว่าได้นะฮะ เกมมัน ต้องทำภารกิจ ปลดล็อก ค่าอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะฮะเกมนี้ผมจบไปแล้วสนุกมากเล่าตั้งแต่ตอนที่ไปช่วยโซโลเลยนะ จนถึง โดฟามิงโกนะฮะแต่ตอนสุดท้าย ก็ มันยังไม่ใช่ตามอนิเมะแต่ เนื้อเรื่องนี่ ตามอนิเมะตั้งแต่ภาคแรกมีแค่ตอนจบเท่านั้นนะฮะที่เขา ไม่เหมือนกับอนิเมะนะฮะใครเป็นแฟน One Piece ก็ลอง หามาเล่นดูนะครับ เกมดีมากนี่ One Piece ภาคสี่ก็ลดราคานะ Pirate Warrior โฟร์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาคต่อของภาคสามนะครับ ลด สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะฮะ Super Dragon Ball Hero เกมการ์ดนะครับ ลดราคา Two Point Hospital Jump Edition ลดราคา นะครับ เหลืออีกสิบสี่วันนะฮะ Story of Season Doraemon ผมซื้อไปแล้วไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ นะฮะ เกมของบันได นะครับลดราคา บันไดนำโค มาดูกันว่าบันไดมีอะไรที่ลดบ้าง นะครับ Little Nightmare Ni no Kuni Dragon Ball Sword Art Online นะฮะ อืมโดเรมอนก็ลด ลดเกือบ ทุกเกมเกือบทุกเกมนะฮะ ยกเว้นแค่เกมสองเกมเท่านั้นที่ไม่ลดนะครับ เยอะมากมายเลยทีเดียวเกมลดราคานะครับ ถ้าใครยัง ไม่ได้จับจองนะฮะก็ ดูเกมนี้ ก็น่าสนนะ Ball เป็นเกมคล้ายๆกับ Bomberman นะฮะแต่เราจะเล่นรับบทเป็น เหล่าผีปีศาจ ทางฝั่งยุโรปนะฮะมาวางระเบิด กันนะครับมีตัวตลกผีมีหมีผีมี หลากหลายเลยนะฮะ ฆาตกรอะไรประมาณนี้ เหมือน Bomberman เลยนะฮะ ถ้าใครยังไม่มี Bomberman ก็เล่นแก้ขัดไปได้นะครับ BioShock สอง ลดราคา One Piece Ultimate World เกมนี้ก็เป็นเกมที่ไม่เกี่ยวกับข้องอนิเมะเลยนะฮะ ผมก็เล่นบน พี เอส Vita ไปแล้วเกมนี้ ก็เล่นผมว่า Pirate Warrior สนุกกว่านะ แต่เกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ แต่ผมชอบเกมนู้นมากกว่า แต่แต่ราคาเนี้ยควรซื้อไว้เถอะครับ เกมนี้ มันก็สนุกจริงๆนะ มันก็สนุกนะ แต่ผมยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่ My One Justice My Hero One Justice ภาคแรกลดเหลือ เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ เหลืออีกห้าวันเท่านั้น Tales from the Borderland ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสี่จุดเก้าเก้า ยู เอส นะครับ ไทโกะมัดรวมนะครับ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ มีอีกหลากหลายเกมนะครับที่ให้คุณได้เลือกเล่นนะครับ เกมดีๆก็มีให้เล่นเยอะนะ บนเครื่อง Nintendo Switch นะฮะนารูโตะก็ลดราคาถ้าใครชื่นชอบนารูโตะก็ลองไปหาเล่นดูนะ ดราก้อนบอล นารูโตะ วันพีซ นะครับ เกมมวยปั้มก็ลดราคา โดเรมอนปลูกผักก็ลดราคานะครับ จัมฟอร์สก็ลดราคาอยู่ เกมต่อสู้ทั้งนั้นเลยนะฮะ อ้าว ซื้อภาษาก็ลดราคาเนี่ย เกมนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าลดเท่าไหร่ เพราะผมซื้อไปแล้วมันก็เลยไม่แจ้งราคาขึ้นมานะ ลองไปตรวจเช็คดูบนเครื่องของท่านผู้ชมเองนะครับ เจ็ดร้อยกว่าเกมนะฮะ มีให้คุณได้เลือกเยอะแยะเลย แต่ที่แนะนำนะฮะ ก็มี One Piece Pirate Warrior สาม นะฮะ ถูก นี่โบเอาลดราคาแล้ว เกมคล้ายๆ Super Smash Bros. ภาพสวยมากเลยนะฮะ แต่ตัวละครไม่ค่อยดังเท่าไหร่ มีที่ดังก็มีเดสเซล แล้วก็ดิฟเฟอร์ กัวมาเกเลเล่ แล้วก็โยกาเลเล่นะครับ อัดต่อยแหลก เหมือน Super Smash Bros. เลยนะครับ ลดราคาแล้วถ้าใครสนใจก็ลองหามาเล่นดูนะครับ และอีกมากมายหลากหลายเกมนะที่ลดราคานะครับ ใครชื่นชอบก็ลองมาหาดู อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู เกมที่ขายดี ประจำสัปดาห์ประจำรอบที่ผ่านมานะครับว่าเกมไหน จะติดอันดับ สามสิบ เกมขายดีนะฮะ มา เดี๋ยวเราไปดูเกมติดอันดับที่ขายดี บนเครื่อง Nintendo Switch กันนะครับ สามสิบ อันดับนะฮะ เกมแรกก็จะเป็น โปเกมอน Brilliant Diamond นะครับ เกมที่สอง อันดับสองก็จะเป็น Mario Kart แปด Deluxe นะครับ เกมนี้ขายดีมากที่สุดนะฮะ ในบรรดาเกม Exclusive นะครับ เกมเป็นเกมอันดับหนึ่งเลยดีกว่า แต่ตอนนี้ ตกไปให้โปเกมอน Brilliant Diamond แต่ถ้ารวมๆกันนะครับ Mario Kart แปด ยังอันดับหนึ่งอยู่นะ อ่ะ อันดับสามเป็น Mario Party Superstar อันดับสี่ Big Brain Academy Brain วี เอส Brain อันดับห้า Pokemon Shining Pearl อันดับหก Harry Potter Collection นะครับ อันดับเจ็ด Minecraft อันดับแปด Ori อันดับเก้า Animal Crossing อันดับสิบ Zelda นะครับ เพิ่งลดราคาไปนะฮะ อันดับสิบเอ็ด Among Us รู้สึกว่ามีการอัปเดตเยอะแยะเลย ผมเข้าไปเล่นดู อันดับสิบสอง Super Smash Bros. Ultimate อันดับสิบสาม Stardew Valley อันดับสิบสี่ Lego Marvel Super Hero ทู อันดับสิบห้า Star Wars Knight อันดับสิบหก Monster Rancher หนึ่งสอง ดี เอส นะครับ อันดับสิบเจ็ด Toot Up อันดับสิบแปด Wish Antenna อันดับ สิบเก้า FIFA ยี่สิบสอง อันดับ ยี่สิบ Cooking Simulator อันดับ ยี่สิบเอ็ด Pack Unpacking อันดับ ยี่สิบสอง Grand Theft Auto อันดับ ยี่สิบสาม Zelda บวก ดี แอล ซี นะฮะ อันดับ ยี่สิบสี่ Loop Hero อันดับ ยี่สิบห้า Mortal Kombat สิบเอ็ด อันดับ ยี่สิบหก Metal Slug นะครับ อันดับ ยี่สิบเจ็ด Danganronpa Five อันดับ ยี่สิบแปด Zelda Awakening นะครับ อันดับ ยี่สิบเก้า Metroid Dread อันดับ สามสิบ Cuphead นะฮะ นั่นก็เป็นเกมขายดี สามสิบ อันดับแรกนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบก็ลองไปหาซื้อเล่นกันดูได้นะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง สิบหก Pig Channel ด้วยนะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ